โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะในช่วงสารคดีสัตว์น้ำอีกแล้วนะ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ทำปลา ดึกดำบรรพ์ไปแล้วก็คือปลาติลาแคนนะฮะ เป็นฟอสซิลที่ยังมีชีวิตอยู่นะ วันนี้เราก็จะมาทำฟอสซิลที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ หรือปลาดึกดำบรรพ์อีกตัวหนึ่ง ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้หรือบางคนรู้แล้วนะฮะ นั่นก็คือปลา Alligator gar นะฮะ หรือปลาจระเข้นั่นเอง ก็ปลาจระเข้นะฮะ เป็นปลา กินเนื้อน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะ ในกลุ่ม ในขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มปลาก้านะฮะ มีลักษณะเด่นคือมี เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะฮะ พูดผิดนะ มีลักษณะเด่นคือมีส่วนปากยาวคล้าย จระเข้หรือ alligator รูปร่างกลมยาว ตาสีดำ บริเวณลำตัวจรดหางคล้ายปลา มีครีบเล็กใต้ท้องสองคู่ ครีบ ใต้ท้องสองครีบคู่ มีครีบเล็กใต้ท้อง สองครีบ ใต้ท้องสีขาว บริเวณปลาย หางใกล้หางมีครีบใหญ่อีกสองครีบ ซึ่งโคนหางด้านบนมีขนาด ใหญ่กว่าใหญ่กว่าโครงหางด้านล่าง อย่างเห็นได้ชัด ครีบหางกลม ครีบหางกลมมนเป็นรูปพัด เป็นปลาที่กระจายพันธุ์อยู่ในแหล่งน้ำจืดต่างๆ เช่นแม่น้ำหรือทะเลสาบ ของสหรัฐอเมริกาทางตอนใต้ เช่น รัฐฟลอริดาและลุยเซียนา ปลาอัลลิเกเตอร์มีปากเรียวยาวเหมือนอัลลิเกเตอร์ ที่ภายในมีฟันแหลมคมสองแถวประมาณ ห้าร้อย ซี่ ใช้สำหรับงับเหยื่อก่อนที่จะกลืนลงไป เกล็ดของปลาอัลลิเกเตอร์มีความหนาและแข็ง ลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเพชร มีสารเหมือนกับสารเคลือบฟันเคลือบอยู่ มีความคมเมื่อ ถูจะถูกบาด ทำให้เกิดบาดแผลได้ อินเดียแดงซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของอเมริกาใช้เกล็ดของปลาอัลลิเกเตอร์ทำเป็นหัวลูกศร ปลาอัลลิเกเตอร์สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ในแหล่งน้ำที่มีคุณภาพต่ำ มีปริมาณออกซิเจนละลายในน้ำต่ำ เช่น น้ำที่ ขุ่นขัง ขัน ขุ่นข้น สภาพพื้นน้ำเป็นโคลน เนื่องจากมีถุงลมที่ ทำหน้าที่ ทำหน้าที่เสมือนปอดช่วยในการหายใจ ทำให้สามารถขึ้นมาฮุบอากาศบนผิวน้ำได้ ปลาอัลลิเกเตอร์ถือกำเนิดขึ้นมากว่า หนึ่งร้อย ล้านปีแล้วในยุคเดียวกับไดโนเสาร์ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยขนาดลำตัวที่ใหญ่และเกล็ดที่แข็งแรงทำให้ปรับตัวและอยู่รอดได้มาจนถึงปัจจุบัน ปลาอัลลิเกเตอร์มีความยาวโดยเฉลี่ยได้ถึง หกถึงเจ็ด ฟุต น้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย ปอนด์ มีอายุขัยได้มากกว่า หกสิบ ปี ตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ แต่ก็มีคำกล่าวอ้างจากนักตกปลาพื้นถิ่นว่าเคยพบเห็นตัวที่ยาวถึง สิบสี่ ฟุตในคศในปีคศหนึ่งเก้าแปดเจ็ด และในปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ที่รัฐมิสซิสซิปปี มีผู้จับตัวที่มีความยาว สิบ ฟุตได้ จึงจัดเป็นปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด พบได้ในสหรัฐอเมริกาและเป็นปลาน้ำจืดชนิดหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยขนาดที่ใหญ่และรูปลักษณ์ที่น่ากลัว ทำให้ปลาอัลลิเกเตอร์เป็นที่ล่ำลือว่าทำร้ายมนุษย์ในพื้นที่ต่างๆ เช่น ในฤดูร้อน คศหนึ่งเก้าสามสอง ที่หลุยที่หลุยเซียนามีรายงานว่าเด็กผู้หญิงรายหนึ่งถูกปลาอัลลิเกเตอร์ทำร้ายที่ขา ขณะที่เธอลงไปใกล้ทะเลสาบพร้อมกับพี่ชายวัย สิบสาม ขวบของเธอ แพทย์ที่ทำการรักษาเธอเป็นแพทย์มานานกว่า สี่สิบ ปีได้บันทึกไว้ว่าไม่เคยเห็นบาดแผลที่เหวอะหวะแบบนี้มาก่อน เหมือนกับเข็มหยาบๆที่เจาะทะลุกระดาษ ซึ่งหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นรายงานตามคำบอกเล่าของพี่ชายเธอว่าเป็นการกระทำของปลาอัลลิเกเตอร์ความยาว เจ็ด ฟุต ก่อนทศวรรษที่ก่อนทศวรรษที่ สามสิบ ปลาอัลลิเกเตอร์ยังพบได้กระจายไปทั่วสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งจนกระทั่งในปี คศหนึ่งเก้าสามสาม คณะกรรมการตกปลาเท็กซัสได้มีมติล่าทำลายปลาอัลลิเกเตอร์ครั้งใหญ่ เนื่องจากถูกพิจารณาว่าเป็นต้นเหตุในการสูญพันธุ์ของปลาพื้นเมืองชนิดต่างๆ เนื่องจากปลาอัลลิเกเตอร์เป็นปลากินเนื้อขนาดใหญ่ที่อาจหากินได้วันละสองครั้ง กินอาหารมากกว่าขนาดน้ำหนักตัวของตัวเอง ก็คืออาหารกินอาหารมากกว่าขนาดน้ำหนักของตัวมันเอง สาม มากกว่า น้ำหนักของตัวมันเอง สามทศวรรษผ่านไป มีปลาอัลลิเกเตอร์นับล้านตัวที่ถูกกำจัดไป ซึ่งในความเป็นจริงแล้วปลาอัลลิเกเตอร์เป็นปลาที่ไม่ดุร้ายไม่ทำร้ายหรือ กินมนุษย์เป็นอาหาร แต่จะกินปลาต่างๆเป็นอาหารรวมถึงสัตว์ปีกเช่น นกเป็ดน้ำได้ด้วย แต่จะกินอาหารชิ้นที่พอที่จะกลืนลงไปได้เท่านั้น เมื่อจับเหยื่อได้แล้ว กรามจะล็อกแน่นเพื่อไม่ให้เหยื่อดิ้นหลุด เนื่องจากส่วนหัวมีเนื้อที่ ยึดติดกับแผ่นเกล็ด ที่แข็งเหมือนเกาะติดกับข้อต่อส่วนคอทำให้ แลดูส่วนลำ ลำคอลาดโค้ง ทำให้มีแรงงับจำนวนมาก ก่อนที่จะกลืนเหยื่อลงไปในคอ หากจับได้แล้วเหยื่อยังไม่ตายก็จะรอให้ตายเสียก่อน ปัจจุบันจึงทำให้ปลาอัลลิเกเตอร์หลงเหลือเฉพาะภาคใต้ของสหรัฐอเมริกาและถูกอนุรักษ์ ปลาอัลลิเกเตอร์เป็นปลาที่นิยมตกเป็นเกมกีฬา โดยมักจะตกในช่วง พลบค่ำ ก่อนพระอาทิตย์จะตก โดยใช้เหยื่อเป็นชิ้นปลาเช่น ปลาบัฟฟาโล ปลาบัฟฟาโล ซึ่งเป็น ปลาซัคเกอร์ชนิดหนึ่ง และนิยมการเป็นปลาสวยเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงาม และจัดแสดงตามพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำต่างๆ ซึ่งใน ปัจจุบันสามารถจะเพาะขยายพันธุ์ได้ ในที่เลี้ยงได้แล้ว จนกระทั่งมีปลาที่มีสีแตกต่างจากปลาดั้งเดิมในธรรมชาติเช่นปลาพลาตินัม ที่มีลำตัวสีขาวแวววาว ซึ่งมีราคาแพงกว่าปลาปกติหลายเท่า มีปลาที่ถูกเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็ก เล็กๆ เมื่อโตขึ้นมาผู้เลี้ยงไม่สามารถเลี้ยงต่อไปได้ เลยปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆ ซึ่งไม่ใช่แหล่งกำเนิดดั้งเดิมในหลายพื้นที่เช่นจีน รวมถึงประเทศไทยซึ่งสามารถที่จะ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นั้นๆได้ นะฮะ ก็ต้องขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ กับคลิปปลาจระเข้นะฮะ หรือปลา Alligator gar นั่นเองนะฮะ ก็ปลาแพลตินัมก็คือเป็นปลา alligator ที่เห็นในภาพเนี่ย แต่เป็นสีเผือกนะฮะ แล้วก็ที่มันทำลาย ธรรมชาติก็คือผลกระทบก็คือ มันจะไปกินปลาท้องถิ่นจนปลาท้องถิ่นสูญพันธุ์แล้วก็หาไม่ได้อีกเลยนะฮะ มันก็จะเป็นภัยอันตรายมาก ซึ่งถ้า ผมขอเตือนนะฮะสำหรับคนที่เลี้ยงนะฮะ เลี้ยงแล้วเลี้ยงไม่ไหวจริงๆ อย่าปล่อยลงแหล่งธรรมชาติที่มันไม่ไม่ใช่แหล่งที่อยู่ของมันนะฮะ ไม่งั้นจะเกิดเรื่อง แนะนำให้เอาไปให้เพื่อน หรือไม่ก็เอาไปให้ ที่ คนที่เขามีชำนาญด้านนี้จริงๆอ่ะ เลี้ยงอย่างพวกสวนสัตว์เนี่ยพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็โอเคนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามได้เลยนะฮะ และถ้าอยากดูคลิปอื่นๆของผมต่อก็อยู่ใน channel ผมนะฮะ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่ฮะ บ๊ายบายครับ